เกิดวันอาทิตย์กับสีแดงไผเกิดวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียว
ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้โขสู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยนะคะพี่น้องเนาะ
พฤหัสสีส้มวันศุกร์สีม่วง เออเออวันศุกร์สีฟ้า เออวันเสาร์สีม่วงวันอาทิตย์สีแดงเอาหาสีวันเกิดเจ้าของเลยนะอีแม่คักแค่นั้นนะ
ค่ะเมื่อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะคะมาบวชชีพราหมณ์นะคะ พี่น้องเด้อในการรอพระเมื่อนี้นะคะ
ก็บ่ธรรมดา นะครับนั่งเลยประจำเลยนะครับสวดพุทธาภิเษกสวดนางปงเอียงเสร็จเรียบร้อยดึงไปนั่มนะครับดึงไปนั่มถือว่า
ค่ะสำหรับเอฟ ซี แฟนช่องเนาะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เราได้บุญ นะครับวันนี้บุญเต็มแน่นอนนะครับถึงจะเป็นงานด่วน
พี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ
บอกพ่อแม่พี่น้องเร็วๆด่วนๆสองสามมือนะครับแต่ว่ามันก็เป็นบุญใหญ่ครับคิดแค่ว่าวันนี้เรามาทำบุญ เรามาเอาบุญ นะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเนาะอีแม่เนาะเกิดสัตนากะเอาไปใส่ก็ได้พ่อกันด้วยบุญนี่ละครับเป็นกัลยาณมิตรนะครับอย่าให้เจอศัตรู นะครับอย่าให้ได้เจอคู่อาฆาตครับศัตรูคู่อาฆาตมอดมวยมรณาเนาะอีแม่เนาะ
ค่ะนี่ พระศรีวรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้แช่งแต่เราทำบุญสั่งสมบุญครับให้บุญหลายกว่ากรรมที่ไม่ดีนะครับเส้นทางชีวิตเราก็จะได้ราบรื่นเนาะแม่เนาะนะครับสอนก็สอนอีแม่ดอกเรื่องนี้นะครับเพราะอีแม่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหมดแล้ว แต่นะครับมาปฏิบัติธรรมก็ขอให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะแม่เนาะมีแห้งไปวัดไปว่ามีเงินมีทองที่จะเฮ็ดบุญลูกหลานเลี้ยงดูบูชาแค่นี้เท่ากับมีความสุขแล้วนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรา โอ้ดารามาแล้วยินดีต้อนรับน้องฟิวกิติกรจากช่องเจ็ดน้องหน่อยสุธิสา นะครับสาวรำวงเสียงหวานป้าเพิ่นมาหอดแล้วครับอนุโมทนาสาธุนะครับแม่แม่กำลังมากสวัสดีครับสวัสดีครับน้องฟิวสวัสดีครับน้องกิฟต์ครับท่านผู้จัดการ
ไป สวัสดีค่ะ
เออไปสิมาทายลูกน้ำเพิ่นหาเอามาเด้อนะครับเพิ่นมาแล้วนะครับเป็นกันเองครับเป็นศิลปินที่เป็นกันเองมากนะครับน้องฟิวกิติกร
ค่ะอันนี้ก็เป็นทางด้าน
น้องหน่อยสุธิสาเมื่อนี่เดี๋ยวคนสิพาร้องเพลง
เตรียมอันนี้ รอแล้วบ่คะเนี่ย
เออเอาพูดพูด
รอแล้วครับ
เออรอตั้งแต่กี่โมงพี่
แม่หน้าพระคุณ น้องฟิวจ๋า
ก็รอตั้งแต่เช้า
เออหน้าพระจะสวยเอาวิวโน้น
อ๋อ
ครับ
เอาอีแม่มาถ่ายรูปเด้อผู้ใดมีโทรศัพท์ดาราเพิ่นมาแล้ว
อ๋อทีนี้ก็ อ๋อค่ะ โอ้นี่เป็นผ้าต้ม ค่ะนี่เป็นแท่ง
กับส่วนบวชชีพราหมณ์นะครับก็ยัง
แท่งอันนี้เป็นแท่งทองเหลืองใช่ไหมพี่
รับลงทะเบียนเนาะแม่เนาะเรื่อยๆนะครับ
ทองเหลือง
มาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์
ค่ะ เป็นน้ำแล้วก็เอาไปเท
นะครับทางลงครัวจ๋า นะครับลองน่าจะเตรียมอาหารให้ นะ อะไร ถ่ายรูปก่อนเลยนะ ถ่ายนี้ก่อนโอ้ยดูดิน่ารัก
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ทางช่องพรพารวยค่ะ
อันนี้เพจเพจพรพารวยได้ไหม
ค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หัวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เดี๋ยวมีแถลงข่าวเดี๋ยวมาแถลงข่าวด้วยกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ตอนนี้สุภารวยสุภารวยสวัสดีจ้าค่ะกำลัง ทำหน้าที่แอดมินนะคะ บูชาแผ่นทอง บูชาทองเหลืองนะคะ เพื่อจะร่วมรอพระศรีวลีค่ะ พี่น้องค่ะ
จะได้รู้ไงว่า อ๋อแม่มาติดต่อพระอาจารย์นะ นะติดต่อพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์เรานี่แหละพระอาจารย์รัศมีแล้วนะโอเค สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะร่วมงานได้ค่ะเรียนเชิญนะคะวันนี้บุญใหญ่นะคะพระถวายเจ็ดองค์เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ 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 สาธุค่ะ
ได้ค่ะ
น้องหน่อยเนาะ
ค่ะ
ให้ทางดารานักแสดงเราหน่อยนะครับ
อันนี้ก็ ทองเหลืองนะคะ พี่น้องเด้ออันนี้
เดี๋ยวจะได้ไปรับประทานอาหารก่อนแต่ว่าเดี๋ยวอยากแนะนำ
ค่ะสำหรับงานต่อไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอาชีพอันนี้
เดี๋ยวแนะนำน้องฟิวพาไป
น้ำหนักสามร้อยกรัมค่ะ
พบเฮียดอนก่อน
พี่น้องค่ะสามร้อยกรัมสามร้อยบาทค่ะพี่น้องค่ะ
ที่บ้านน้องฟิวมีพระเป็นของผม
อันนี้ข้างนี้ก็สิเป็นหนึ่งกิโลมันบ่สุภาพเลยหนึ่งกิโลห้าร้อยบาทนะคะ
เฮียดอนอยู่นู้น อันนี้โอ้
พี่น้องค่ะ แล้วก็สิเป็นทางแปดกิโล
ผมผมใช้ว่าไม่ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวให้น้องฟิวกับน้องไหมได้รู้จักท่านด้วยนะครับ
เนาะ ห้าพันบาทค่ะพี่น้อง แปดอ๋อค่ะ
เชิญครับผมนั่งนั่ง
ค่ะนะคะห้าพัน
ครับ
ค่ะสาธุค่ะขอสำหรับเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญทุกทุกท่านค่ะ
จ้ะ ไป เดี๋ยวเชิญเชิญเฮียดอนตรงนี้ดีกว่าจะได้ถ่ายรูปด้วย นะครับอันนี้ดูแลเรานะครับดูแลอย่างดีด้วยแหละนะครับคือเป็นพี่ชายของผมนะครับ
นะคะแทงทองเหลืองค่ะพี่น้องค่ะเพราะพระศรีวลีนะคะหล่อด้วยทองเหลืองแท้นะคะพี่น้องเด้อค่ะ
เชิญครับเดี๋ยวได้ถ่ายรูปกับน้องด้วย ครับ เสียใหญ่ใจสปอร์ต
ค่ะ ค่ะเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะนักข่าวมาขับขัง
เดี๋ยวได้เผื่อได้เผื่อมาได้รับใช้เออเชิญครับเชิญครับ
ขากล้องลายสายอยู่พี่น้องเลย ของแท้นะคะพี่น้องอันนั้นของแท้
เอากล้องใหญ่นะครับกล้องใหญ่
อืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านประธานยังไม่แต่งตัว
อืม
เดี๋ยวถ่ายก่อนท่านประธานอาจารย์หญิงไปไหนไม่รู้ โอเคขอบพระคุณ ฝีมือฝีมือฝีมือ อ่าถ่ายรูปเชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ
ครับว่า ให้ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า
ถูกครับ
ไปตั้งนะโม
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
รถแห่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
รถแห่หนึ่งเจ็ดเจ็ดใช่ไหมคะ
ฝากแฟนเพจ
ค่ะ
ของ พร พารวยนะหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กับสามเจ็ดสามเจ็ด
สามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดค่ะ
อ๋อถ่ายรูปอ้าวถ่ายรูปกับดาราเชิญได้แม่ครับเชิญครับกินข้าวแล้วมาถ่ายรูปกับดาราเด้อ ครับ แม่ถ่ายรูปถ่ายได้หมดครับถ่ายได้หมดนะครับเอางี้ผมขออนุญาตเสียงเพลงก่อนดีกว่านะครับเสียงเพลงก่อนนะครับบอลลัมก็ได้ที่ไอ
ค่ะตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศก่อนรอพระศรีวลีนะคะพี่น้องเด้อค่ะ เตรียมงานค่ะพี่น้องค่ะเตรียมงานใกล้จะฮอดเวลาแล้วนะคะซึ่งองค์น้อยสามสิบเจ็ดองค์ก็ รอเทียบเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะองค์เล็กเนาะค่ะ ค่ะองค์เล็กรอแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อองค์น้อยนี่ สามสิบเจ็ดองค์เด้อค่ะพี่น้องเด้ออยู่ทางในเพิ่นเบิดแล้วค่ะเพิ่น ค่ะอันนี้ก้อนห้าพันนะคะพี่น้องเด้อก้อนละห้าพันบาทนะคะพี่น้องค่ะแปดกิโลค่ะทองเหลืองนะคะพี่น้องเด้อ ห้าพันบาทนะคะพี่น้องเนาะนี่ราคาค่ะอ่าผู้ใดร่วมบริจาคมานะคะพี่น้องค่ะกะสิ สู้ยกขึ้นจักหน่อยนะแปดกิโล หรือซุ่มซุ่มซุ่มก็ได้ ซุ่มสิสัตว์บ่
ครับมากุ้งจ๋า
เนาะค่ะพี่น้องเนาะแปดกิโลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเฮียดอนท่านจะจ่ายเป็นเงินสดที่จองล่าสุดแล้วก็ก้อนทอง
แปดกิโล
ห้าพัน บาทก้อนใหญ่นะครับท่านขอซองแม่ท่านจะเขียนเป็นรายการให้เลย
ห้าพันบาทนะคะพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะห้าพันบาท
จะขอซองขาว
เอา
นะครับโอ้นะครับ
งานหนาเนาะค่ะหาเจ้าภาพใจดีเศรษฐี
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตจริงๆนะฮะหลายหมื่นแล้วนะ
ใจบุญเนาะค่ะหาอยาก ห่วมเฮ็ดห่วมสร้างเนาะค่ะร่วมมาเบิดครอบครัวก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อร้อนร้อนค่ะพี่น้องค่ะฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้ว
<laughs> สาธุครับสาธุครับ สาธุกับเฮียด้วยนะครับเฮียนั่งตรงนี้ก็ได้ ครับเขียนเป็นรายการรายการ
เออเริ่มฮ้อนแล้วเด้อค่ะ
ครับท่านโอนไปแล้วสี่องค์นะครับเดี๋ยวที่เหลือท่านจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ
อืม
เดี๋ยวท่านจ่ายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็บูชาก้อนทองก้อนใหญ่นะครับเดี๋ยวเฮียหยิบไปหยอดเองได้ใช่ไหมฮะ
อืมเอาลงนะค่ะ เอาลงเลยสุภาพรวย อ่ะสุภาพรวยสุภาพรวยสาธุ
จากเดี๋ยวเฮียหยิบไปหยอดเองให้ถ่ายรูปสวยๆไว้เอานี่ไปหยอดลง
ค่ะห้าพัน ค่ะเดี๋ยว กำลังกำลังบอกไว้แล้ว
ลงลงเตาเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆไว้
อ่า เออ
ครับเป็นบุญใหญ่แล้วครับเป็นบุญใหญ่
อ่า อ่า
จ๋า
อ่าในก้อนนี้ห้าพันบาทนะคะค่ะสาธุสาธุ
อ๋อ อ๋อเพื่อนเขาบอกให้เพื่อนดิ น้องฟิวกันเองน้องฟิวเป็นกันเองฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวไปหาทั้งครัวเด้อแม่เด้อ
อ่างานนี้แอดก็ขออนุโมทนาบุญกับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ร่วมบุญมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นะครับไปรับประทานอาหารก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีกำหนดการก็นะครับก็เปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมนะครับขาแขกขาก้นจักหน่อยนึงนั่นแหละแม่กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วมาร่วมกันนะครับ
คณะศิษยานุศิษย์ท่านนะครับทุกหมู่นะครับทุกบ้านเลยที่มาร่วมงานในครั้งนี้เพราะในนามของมูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญนี่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับเราคือองค์กรการกุศล เราทำตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายภายใต้กฎหมายนะครับทำให้ถูกต้อง แล้วก็มีการจัดสรรนะครับสิ่งดีงามเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดกับชุมชนหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างพลังเข้มแข็งนั่นคือคำว่าบวรนะครับบวรเนี่ยสำคัญมากนะครับก็คือบ้านวัดโรงเรียนนะวันนี้ก็ในฐานะที่ใช้ว่าพระศรีวลีนะครับคำว่ามูลนิธิเนี่ยแน่นอนเลยเราเน้นมากเลยว่าพระศรีวลีนี่คือพระอรหันตสาวกพระพุทธเจ้าที่ทรงเป็นเอกทางด้านเอตทัคคะแล้วก็บรรลุธรรมนะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติและบำเพ็ญเพียรคือความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจจะต้องบังเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับทำดวงตาให้เกิดทำธรรมให้เกิดทำปัญญาและทำวิชาให้เกิดนะครับเมื่อเราทำสี่สิ่งนี้เกิดแล้วเราก็จะเข้าถึงอายตนะของธรรมอันประเสริฐเช่นกันนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับนะครับอย่างเป็นทางการนะครับน้องฟิลกิติกรน้องหน่อยสุทธิสานะครับศิลปินดาราสายบุญในนามของที่ปรึกษามูลที่แล้วก็คณะกรรมการสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็คณะสื่อมวลชนที่เดินทางมาถ่ายทำนะครับสัมภาษณ์แล้วก็ต้องขออนุโมทนาเฮียดอนนะครับเฮียดอนนี่ถือว่าได้ร่วมบุญนะครับเครื่องเสียงนะครับมาด้วยแล้วก็มาร่วมบุญทองด้วยแล้วก็เข้าใจถึง